เอาละครับ แล้วก็มาต่อกันนะครับกับเรื่องตรีโกณมิติต่อเนาะ อันนี้เป็น มุมพื้นฐานนะครับ ที่เราต้องรู้ค่า sin cos tan ถ้าใครยังจำไม่ได้ก็ก็ต้องไปจำเอาเนาะ จากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ใครจะใช้มือก็ได้ ใครจะจำตารางแบบนี้ก็ได้ แต่ว่า ยังไงก็ต้องไปจำมา ถ้าจำไม่ได้ปุ๊บนี่ไปต่อไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าในห้องสอบหรืออะไรเนี่ยเราไม่มีตารางแบบนี้มาให้นะครับ อ่ะ วันนี้ครับมาต่อกันที่ฟังก์ชัน sin แล้วก็โคไซน์นะครับ ฟังก์ชัน sin ก็คือ sin ฟังก์ชันโคไซน์ก็คือ cos นั่นเองนะครับ ตามนิยามเนี่ยเราสามารถสรุปได้ว่าค่า y เนี่ยในแกน x แกน y นะครับ ในระนาบเขาเรียกว่าอะไร ในระนาบพิกัดฉากสองมิตินะครับ ค่า y มันคือค่า sin แล้วก็ค่า x เนี่ยมันคือค่า cos นะครับ จริงๆเราสามารถที่จะ พิสูจน์ได้โดยการใช้พีทาโกรัสนะครับ อย่างนั้นก็ได้ แต่ว่าขอข้ามเรื่องพิสูจน์ไปก่อนละกันนะครับ เอาเป็นว่าค่า y คือ sin ค่า x คือ cos เนอะอ่ะ ทีนี้เรามาถึง อ่า ทีนี้มาดูนะครับ วงกลมอันนี้เนี่ยคือพระเอกของเราในวันนี้เลยนะครับ เราเริ่มจากตรงนี้กัน อันนี้เป็นวงกลมหนึ่งหน่วยใช่ไหมครับ วงกลมหนึ่งหน่วยนะครับ เราจะเริ่มนับจากจุดนี้ ก็คือจุดที่มีความยาวส่วนโค้งเนี่ยเป็นศูนย์ จุดที่ความยาวส่วนโค้งเป็นศูนย์ก็คือจุดหนึ่งศูนย์ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดมันครบหนึ่งรอบ ถ้าครบหนึ่งรอบเนี่ยความยาวส่วนโค้งเป็นเท่าไหร่ สองพาย เพราะวงกลมหนึ่งเนี่ย มันวนครบหนึ่งรอบก็คือสองพาย เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดศูนย์กับจุดสองพายเนี่ยมันคือจุดเดียวกันนะครับ ก็คือจุดหนึ่งศูนย์ ทีนี้ ดูจากตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดครึ่งวงกลม ครึ่งวงกลมมันก็คือพายเดียวนะครับ เพราะหนึ่งวงกลมเป็นสองพาย ครึ่งวงกลมก็เป็นพายเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย จุด x กับจุด y ก็จะเป็นจุด ลบหนึ่งกับศูนย์นะครับ ถ้าเกิดเป็นตรงนี้นะครับ เป็นตรงนี้ก็คือครึ่งหนึ่งของพายก็คือพายส่วนสองจะอยู่ที่จุดศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้นะครับ สามพายส่วนสองก็คือเนี่ยเกินพายมาอีกพายส่วนสองเนี่ยพายบวกมาอีกพายส่วนสองก็เป็นสามพายส่วนสองก็อยู่ที่จุดศูนย์กับลบหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดครบวงก็สองพายก็คือจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ อันนี้เป็นแบบ เป็นแบบอะไรนะ เป็นแบบเรเดียนนะครับ เรเดียนก็คือ อ่าความยาวส่วนโค้งหน่วยเป็นเรเดียน อ่าแล้วก็มาดู เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าค่า x กับค่า y มันคือค่า cos ธีตากับค่า sin ธีตานะครับ บนพิกัดฉาก เนาะค่า x คือ cos ค่า y คือ sin ทีนี้มาดูแบบองศาบ้าง ดูแบบองศานะครับ ปกติเนี่ยเราจะเริ่มจากแกน x ฝั่งบวกนะครับ แกน x ฝั่งบวกเนี่ยถ้าเกิดมันไม่ได้ไปไหน อยู่ที่แกน x เหมือนเดิมเนี่ยก็คือยังไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนมันก็จะเป็นศูนย์องศา ทีนี้ถ้าเกิดเคลื่อนที่มาถึงแกน y แบบนี้นะครับ จากแกน x ฝั่งบวกมาแกน y ฝั่งบวก มันจะเคลื่อนที่มา เก้าสิบ องศา เก้าสิบ องศาตรงนี้นะครับ จาก เก้าสิบ องศาถ้าเกิดไปถึงพายก็บวกไปอีก เก้าสิบ ก็กลายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อ่าถ้าเกิดเป็นสามพายส่วนสองมันควรจะเป็นกี่องศา มันก็ควรจะเป็น สองร้อยเจ็ดสิบ องศาก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกอีก เก้าสิบ เป็น สองร้อยเจ็ดสิบ องศา แล้วก็ถ้าเกิดวนครบหนึ่งรอบก็คือ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ จะกลับมาที่เดิม คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดครูแบ่งแบบนี้ แบ่งแบบนี้นะครับ ก็คือแบ่งพายเนี่ยออกมาเป็นสี่ส่วน แบ่งพายตรงนี้นะครับ แบ่งออกมาเป็นสี่ส่วน ไอ้เจ้าตรงเส้นสีน้ำเงินอันเนี้ยที่ pointer ชี้อยู่นะครับ มันควรจะเป็นกี่องศา ควรจะเป็น สี่สิบห้า องศานะครับ เพราะเนี่ยมันคือ ศูนย์ถึงเก้าสิบเนี่ยครึ่งหนึ่งของศูนย์ถึงเก้าสิบก็คือ สี่สิบห้า องศา สี่สิบห้า องศาเนี่ยถ้าเกิดเราอยากทำให้มันเป็นเรเดียนก็คือเป็นพายส่วนอะไรดี เนี่ยเห็นปะพายหนึ่งแบ่งออกเป็นสี่ส่วน เอามาแค่ส่วนเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็ต้องเป็น พายส่วนสี่นะครับ เป็นพายส่วนสี่ซึ่งค่าพายส่วนสี่อันเนี้ยหรือว่า สี่สิบห้า องศาเนี่ยค่า cos กับค่าไซน์จะเป็นเท่าไหร่ cos สี่สิบห้า หรือว่า cos พายส่วนสี่ก็เป็น root สองส่วนสอง ค่าไซน์ก็เหมือนกันก็คือ root สองส่วนสองเหมือนกันนะครับอ่ะมาดูฝั่งนี้มั่ง ถ้าฝั่งนี้มันควรเป็นกี่องศาดีเอ่ย ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา ก็เนี่ยบวกมาทีละ สี่สิบห้า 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 เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา หรือ เราจะดูอย่างนี้ก็ได้ก็คือเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา มันทำมุมกับแกน x กี่องศา มันจะทำมุมกับแกน x สี่สิบห้า องศา ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบไป สี่สิบห้า องศา นะครับ ก็ได้เป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา มันควรจะเป็นกี่พาย มันก็ต้องเป็น สามพายส่วนสี่ หมายความว่าเนี่ยพายหนึ่งแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเอามาสามส่วนก็จะเป็นสามพายส่วนสี่ ทีนี้ถ้าเกิดด้านล่างบ้าง ด้านล่างแบ่งออกมาอีกเป็นสี่ส่วนแบบนี้ ด้านล่างแบ่งเป็นสี่ส่วนแบบนี้นะครับ อันนี้ควรจะเป็น สองร้อยยี่สิบห้า องศา ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกมาอีก สี่สิบห้า องศา ก็เป็น สองร้อยยี่สิบห้า องศา สองร้อยยี่สิบห้า องศาเนี่ยก็ควรจะเป็น ห้าพายส่วนสี่ นะครับ ก็คือพายบวกมาอีกพายส่วนสี่ ก็จะได้เป็น ห้าพายส่วนสี่ อ่า ห้าพายส่วนสี่นะครับ ห้าพายส่วนสี่ บวกมาอีกพายส่วนสี่ ก็เป็น หกพายส่วนสี่ ตัดกันก็เหลือ สามพายส่วนสอง ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ สามพายส่วนสอง บวกไปอีกพายส่วนสี่ มันก็จะได้เป็น เจ็ดพายส่วนสี่นะครับ หรือว่า สามร้อยสิบห้า องศา ก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย บวกไปอีก สี่สิบห้า องศา นะครับ สังเกตนะครับไอ้พวกเนี้ยถ้าอยู่ในเรเดียนเนี่ยมันจะเป็นตระกูลส่วนสี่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 หมดเลยนะครับถ้าเกิดดูในองศามันก็คือทำมุมกับแกน x เนี่ยสี่สิบห้าองศาก็คือเนี่ยศูนย์ไปสี่สิบห้าอันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบลบมาสี่สิบห้าก็เป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้าถ้าเกิดอยู่ในนี้ก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบบวกมาสี่สิบห้าก็เป็นสองร้อยยี่สิบห้า ถ้าเกิดเป็นสามร้อยสิบห้าตรงเนี้ยมันเป็นส่วนองศาหรือสามร้อยหกสิบองศาก็ได้สามร้อยหกสิบองศาลบมาสี่สิบห้าก็เป็นสามร้อยสิบห้าเพราะฉะนั้นสังเกตนะครับถ้าเกิดอยู่ในรูปเรเดียนก็จะเป็นตระกูลส่วนสี่ส่วนสี่ถ้าเกิดอยู่ในรูปองศาก็คือทำมุมกับแกน x เป็นสี่สิบห้าองศา นะครับ ทีนี้มาดู มาดู quadrant นะครับ quadrant ที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นบวกบวก quadrant ที่สองจะเป็น ลบบวกก็คือ x เป็นลบ y เป็นบวก quadrant ที่สามก็จะเป็นลบลบ x เป็นลบ y เป็นลบ quadrant ที่สี่ก็เป็นบวกลบ x เป็นบวก y เป็นลบนะครับอ่ะ สร้าง quadrant พวกนี้มาทำไมก็มาดูตรงนี้เลย ถ้าเกิดครูลากเส้นประมาแบบนี้ลากเส้นประแบบนี้นะครับสังเกตปะ ไอ้ตรงเนี้ยพายส่วนสี่กับสามพายส่วนสี่เนี่ยค่าอะไรเหมือนกัน ค่า y จะเหมือนกันไอ้ตรงสามพายส่วนสี่กับห้าพายส่วนสี่ค่าอะไรเหมือนกัน ค่า x เหมือนกันแล้วก็ถ้าเกิดเป็นห้าพายส่วนสี่กับเจ็ดพายส่วนสี่ก็จะมีค่า ค่า y เหมือนกัน นะครับแล้วก็เจ็ดพายส่วนสี่กับพายส่วนสี่ก็จะมีค่า x เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยดูจากตรงเนี้ยเห็นป่ะมันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่า x กับค่า y เนี่ย <coughs> มันจะคล้ายกันเลยมันจะเป็นรูทสองส่วนสองกับรูทสองส่วนสองแต่มันจะต่างกันที่เครื่องหมายนะครับดูจากแกน x แกน y นะครับเนี่ยดูจากเส้นปะตรงนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะสะท้อนกัน เห็นป่ะอันเนี้ยตรงตรงเนี้ย มันจะสะท้อนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขมันจะเหมือนกันเลยก็คือรูทสองส่วนสองกับรูทสองส่วนสองเหมือนกันหมดเลยนะครับ x กับ y แต่ที่มันต่างกันคือเครื่องหมาย นะครับที่ต่างกันเนี่ยมันจะเป็นเครื่องหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นสามพายส่วนสี่เนี่ยค่า x กับค่า y มันควรจะเป็นเท่าไหร่ มันก็ควรจะเป็น รูทสองส่วนสองกับรูทสองส่วนสองแต่มันอยู่ควอดที่สองเนี่ยเพราะฉะนั้นค่า x เนี่ยมันจะเป็นลบก็จะเป็นลบรูทสองส่วนสองกับรูทสองส่วนสองอ่ะ ลองมา อะไรนะทำนายกันดูตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่ ค่าพายส่วนสี่เห็นป่ะมันอยู่ควอดแรนต์สามก็จะเป็นลบลบก็จะเป็นลบรูทสองส่วนสองกับลบรูทสองส่วนสองแล้วก็ถ้าเกิดเป็นเจ็ดพายส่วนสี่ก็จะเป็น รูทสองส่วนสองกับ ลบรูทสองส่วนสองอ่าพวกตระกูลที่เป็นส่วนสี่นะครับพวกตระกูลที่เป็นส่วนสี่หรือว่าทำมุมกับแกน x สี่สิบห้าองศาเนี่ย มันจะมีค่า x ค่า y เป็นรูทสองส่วนสองกับรูทสองส่วนสองแต่เครื่องหมายเนี่ยก็ดูตาม quadrant นะครับ อืม ต่อไป ถ้าเกิดครูแบ่งมาเป็นแบบนี้นะครับ แบบเป็นเส้นส้มแบบนี้นะครับ ก็คือหนึ่งพายเราแบ่งออกเป็นสามส่วน พายเดียวเนี่ยเราแบ่งเป็นสามส่วน ไอ้ตรงเนี้ยควรจะเป็นกี่องศา หนึ่งร้อยแปดสิบองศาใช่ไหมแบ่งเป็นสามส่วน ตรงนี้ก็ต้องเป็นหกสิบองศา หกสิบองศาถ้าอยู่ในรูปเรเดียน ก็คือเนี่ย หนึ่งพายแบ่งเป็นสามส่วน เอามาหนึ่งส่วนก็กลายเป็น พายส่วนพายส่วนสาม ค่าพายส่วนสามหรือว่าหกสิบองศาเนี่ยค่า cos กับค่าไซน์จะเป็นเท่าไหร่ cos หกสิบหรือว่า cos พายส่วนสามก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองไซน์ก็จะเป็น root สามส่วนสองนะครับ <coughs> ทีนี้มาฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้เป็นกี่องศา อันนี้หกสิบแล้วบวกไปหกสิบก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย มันก็คือ สองพายส่วนสามนะครับสองพายส่วนสามหมายความว่าเนี่ยพายหนึ่งแบ่งออกเป็นสามส่วนเอามาสองส่วนมันตรงนี้ก็คือสองพายส่วนสามทีนี้มาดูข้างล่างบ้าง ข้างล่างครูก็แบ่งออกเป็นสามส่วนเหมือนกัน แบ่งออกเป็นสามส่วนเหมือนกันนะครับ เพราะงั้นตรงนี้เอามาหนึ่งส่วนก็เป็นพายส่วนสาม สองส่วนสองพายส่วนสาม สามส่วนสามพายส่วนสามตัดกันเหลือพาย อันนี้ก็เป็น สี่ส่วนใช่ไหมสี่ส่วนก็ต้องเป็น สี่พายส่วนสามนะครับ หรือว่าสองร้อยสี่สิบองศาก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบบวกมาอีกหกสิบ อันนี้ล่ะก็ควรจะเป็น สามร้อยองศาก็คือสองร้อยสี่สิบบวกมาอีกหกสิบก็เป็นสามร้อยถ้าเกิดเป็นแบบเรเดียนก็จะเป็น ห้าพายส่วนสามนะครับ ก็คือเนี่ยมีหกส่วนเอามาห้าส่วน ก็จะเป็นห้าพายส่วนสามแล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็นสองพายนะครับ หรือว่าหกพายส่วนสามก็คือสองพาย อ่าทีนี้มาลองทำนายดู x กับ y เนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ อันนี้เป็นหนึ่งส่วนสองกับ root สามส่วนสองถ้าเป็น quadrant ที่สอง quadrant ที่สองต้องเป็นลบบวกก็จะกลายเป็น ลบหนึ่งส่วนสองกับ root สามส่วนสองถ้า quadrant ที่สามก็เป็นลบลบนะครับลบหนึ่งส่วนสองกับลบ root สามส่วนสองแล้วก็ quadrant ที่สี่ก็เป็นหนึ่งส่วนสองกับ ลบ root สามส่วนสองนะครับ ก็ดูเนี่ยดูจากเส้นปะได้เลยนะครับเนี่ยเห็นป่ะอย่างเส้นปะอันนี้ค่า ค่า x ต้องเท่ากันเห็นป่ะก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองเท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ตระกูลที่เป็นพายส่วนสามนะครับตระกูลที่เป็นส่วนสามส่วนสามทั้งหลายเนี่ย x กับ y มันจะเป็นหนึ่งส่วนสองกับ root สามส่วนสอง หนึ่งส่วนสองกับ root สามส่วนสองนะครับตระกูลที่เป็นส่วนสามทั้งหลาย แต่ว่าเครื่องหมายก็จะตาม quadrant แบบนี้ นะครับ อันเนี้ยถ้าเกิดดูจากมุมก็คือมุมมันจะทำมุมกับแกน x คือหกสิบองศาเนี่ยศูนย์ไปหกสิบอันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบลบมาหกสิบก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบอันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบวกไปสองร้อยบวกไปอีกหกสิบเป็นสองร้อยสี่สิบอันนี้ศูนย์องศาหรือว่าสามร้อยหกสิบองศาลบลงมาหกสิบองศาก็เหลือสามร้อยนะครับพวกตระกูลส่วนสามหรือว่าทำมุมกับแกน x หกสิบองศาก็จะมีค่าคือหนึ่งส่วนสองกับ root สามส่วนสองแบบนี้ ต่อไป ถ้าเกิดครูแบ่งแบบนี้นะครับแบ่งแบบนี้ทั้งสีเขียวสีส้มสีดำนี่เลยนะครับแสดงว่าครูแบ่งออกมาเป็นกี่ส่วนเนี่ย หนึ่งพายแบ่งออกเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแบ่งออกเป็นหกส่วนแสดงว่าเส้นสีเขียวอันแรกเนี่ยต้องเป็น สามสิบองศานะครับหนึ่งร้อยแปดสิบหารหก นะครับเพราะฉะนั้นแต่ละส่วนมันคือสามสิบองศาถ้าเป็นแบบเรเดียนก็คือ พายส่วนหกแบ่งเป็นหกส่วนเอามาหนึ่งส่วนนะครับก็เป็นพายส่วนหก ซึ่งพายส่วนหกหรือสามสิบองศาเนี่ยค่าคอสกับค่าไซน์ก็จะเป็น รูทสามส่วนสองกับหนึ่งส่วนสองนะครับ รูทสามส่วนสองกับหนึ่งส่วนสองเนาะสีเขียวฝั่งซ้ายอันนี้จะเป็นกี่องศาเนี่ย บวกไปทีละสามสิบ สามสิบ สามสิบก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบบวกไปสามสิบก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือคือดูอย่างนี้ก็ได้เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบทำมุมกับแกน x คือสามสิบองศาก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบลบมาหนึ่งร้อยห้าสิบได้เอ้ยหนึ่งร้อยแปดสิบลบไปสามสิบเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบองศาแบบนี้นะครับอันเนี้ย มันคือกี่กี่เรเดียนกี่พาย มันก็ต้องเป็นห้าพายส่วนหกเนี่ย มีอยู่หกส่วนเอามาห้าส่วนนะครับก็จะเป็นห้าพายส่วนหกแล้วก็แบ่งด้านล่างแบ่งด้านล่างอีกหกส่วนเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นกี่องศา หนึ่งร้อยแปดสิบบวกอีกสามสิบก็เป็น สองร้อยสิบองศาสองร้อยสิบองศาเปลี่ยนเป็นเรเดียน ก็คือ กี่พายเนี่ยอันนี้หกพายใช่ไหม อันนี้หกพายส่วนหกก็คือพายอันนี้บวกมาอีกพายส่วนหกก็เป็น เจ็ดพายส่วนหก ถ้าเกิดอันนี้กี่องศาสามร้อยบวกไปอีกสามสิบก็เป็น สามร้อยสามสิบหรือมันดูดิ ทำมุมกับแกน x ก็คือสามสิบองศาสามร้อยหกสิบ ลบมาสามสิบก็เป็นสามร้อยสามสิบ อันนี้ก็จะเป็นสิบเอ็ดพายส่วนหกนะครับก็คือเนี่ยวงกลมหนึ่งแบ่งเป็นสิบสองส่วนเอามาสิบเอ็ดส่วนก็คือสิบเอ็ดพายส่วนหก ทีนี้ พายส่วนหกมันคือรูทสามส่วนสองกับหนึ่งส่วนสองถ้าเกิดเป็นห้าพายส่วนหกก็จะเป็น ลบรูทสามส่วนสองกับหนึ่งส่วนสองนะครับก็เนี่ยเห็นป่ะ quadrant สองเป็นลบบวก quadrant ที่สามก็จะเป็นลบลบก็จะกลายเป็นลบรูทสามส่วนสองกับลบหนึ่งส่วนสอง ถ้า quadrant ที่สี่ก็จะเป็นบวกลบก็จะเป็น รูทสามส่วนสองกับลบหนึ่งส่วนสองนะครับ นะ ใกล้ละใกล้หมดละนะครับต่อไป หมดแล้วนี่ว่ะเออหมดแล้วนะครับอันนี้คือวงกลมหนึ่งหน่วยข้อมูลพวกนี้เราต้องจำให้ได้นะครับแต่ว่ามันมีหลักการจำอยู่เนาะเห็นป่ะ ที่พูดไปนะครับมันจะมีหลักการจำหมดเลยเนี่ย สิ่งที่เราต้องจำก็คือ quadrant ที่หนึ่งนะครับซึ่ง quadrant ที่หนึ่งเนี่ยมันคือมุมพื้นฐานในตารางนั้นที่ให้ไปท่องกันมานะครับถ้าได้ quadrant ที่หนึ่งปุ๊บ quadrant อื่นๆเนี่ยมันก็ต้องได้เหมือนกันเพราะว่ามันต่างกันแค่ไหน มันต่างกันแค่เครื่องหมายนะครับ พวกตระกูลส่วนสามเนี่ยเห็นปะมันจะเหมือนกันต่างกันที่เครื่องหมาย ตระกูลส่วนสี่ก็เหมือนกันต่างกันที่เครื่องหมาย ตระกูลส่วนหกก็เหมือนกันต่างกันที่เครื่องหมายนะครับ ที่ลองสังเกตดูนะครับ ถ้าเกิดอยู่ quadrant ที่สองเนี่ยเศษกับส่วนมันเป็นไงกันเนี่ย เศษมันจะน้อยกว่าส่วนอยู่หนึ่งเห็นปะเศษจะน้อยกว่าส่วนอยู่หนึ่งเนี่ยเศษน้อยกว่าส่วนอยู่หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด แอบดูและเศษมันน้อยกว่าส่วนอยู่หนึ่งนะครับ เศษมันน้อยกว่าส่วนอยู่หนึ่งก็คืออยู่ quadrant ที่สองถ้าอยู่ quadrant ที่สามเศษกับส่วนมันสัมพันธ์กันยังไง มันก็คือ เอาส่วนเนี่ยไปบวกหนึ่งจะได้เป็นเศษนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเศษมันจะมากกว่าส่วนอยู่หนึ่งนะครับ ถ้าเศษมากกว่าส่วนอยู่หนึ่งเนี่ยก็คืออยู่ที่ quadrant ที่สามทีนี้ quadrant ที่สี่ quadrant ที่สี่นะครับก็สังเกตดูเนี่ยถ้าเกิดเอาส่วนไปคูณสองได้สิบสองใช่ไหมหกคูณสองได้สิบสองลบไปหนึ่งเหลือสิบเอ็ด เนอะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเอาส่วนไปคูณสองแล้วลบด้วยหนึ่งเนี่ยมันจะได้เป็นเศษ หรือจำแบบนี้ก็ได้เนี่ยเพิ่มมาอีกหนึ่งมันจะกลายเป็นสองพายอย่างเงี้ยสิบเอ็ดบวกไปอีกหนึ่งก็เป็นสิบสอง สิบสองพายส่วนหกก็คือสองพายนะครับเนี่ยนี่ก็เหมือนกันเนี่ย บวกไปอีกหนึ่งเป็นแปด แปดส่วนสี่เป็นสองพาย อย่างเงี้ยนะครับก็คือเพิ่มไปอีกหนึ่งมันจะกลายเป็นสองพายก็วิธีการจำก็ประมาณนี้ นะครับวงกลมหนึ่งหน่วยอันนี้ต้อง จำให้ได้นะครับ โอเคนะครับ อ่ะน่าจะหมดแล้วไปเรียนเรื่องอื่นต่อ